อันนี้เขาว่า น้ำพริกปลาดุกฟู นะครับเพื่อนๆเขาว่านะน้ำพริกปลาดุกฟู มีน้ำพริกปลาดุกฟูนรก น้ำพริกปลาดุกฟูเขียวหวาน มาลองกัน เขาว่าอร่อยนะ นายเทียนจะทดลองให้ดู อันนี้อร่อย อร่อยนะครับเพื่อนๆน้ำพริกปลาดุกฟู โอเคครับ